ทำงานใช้ชีวิตอย่างสมดุล ถ้าชีวิตมันวุ่นก็ต้องผ่อนคลาย กินและนอนให้เป็นไม่เว้นออกกำลังกาย สุขภาพจะดีต้องละสิ่งทำลาย
ทำงานหนักระวังร่างกายมันจะพังเสียงหัวใจมันเต้นไม่เป็นจังหวะเบาดังไม่เท่ากันภาวะโรคหัวใจมาพร้อมเบาหวานและความดันลาโลกกันไปง่ายๆถ้าหากว่าคุณไม่ระวังวางแผนในที่ทำงานและชีวิตให้ดีๆสิบข้อทำง่ายๆเรามาลองทำกันดูสิหนึ่งกินเป็นเน้นออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอแปรงฟันอย่าได้หน่ายสองร่วมแบ่งปันความสุขลดเครียดลดกังวลจิตสงบไม่มีทุกข์ สามวางแผนครอบครัวมีลูกเมื่อเราพร้อมแน่ใจแล้วว่าชัวร์ สี่สุดยอดคุณแม่อาหารที่ดีที่สุดก็คือน้ำนมแม่ดูแลลูกให้ดีโรคภัยไม่วอแวเพราะลูกคือคนแรกที่เราควร take care เตรียมเกษียณยังมีคุณค่าภาชีวายืนยาวนั้นก็คือข้อที่ห้าเตรียมเกษียณเป็นคุณปู่และคุณย่าวางแผนเสียแต่เนิ่นๆเพื่อความสบายในวันหน้า
ทำงานใช้ชีวิตอย่างสมดุล ถ้าชีวิตมันวุ่นก็ต้องผ่อนคลาย กินและนอนให้เป็นไม่เว้นออกกำลังกาย สุขภาพจะดีต้องละสิ่งทำลาย
ข้อที่หกพิชิตออฟฟิศซินโดรมขยับแขนขาแล้วยืดตัวให้มันตรงบรรเทาอาการให้เจ็บปวดน้อยลงนิ้วล็อกปวดคอไม่รังควานให้กังวลเจ็ดต่างชาติต้องมี work permit ตรวจสอบร่างกายเพื่อให้ผ่านความฟิตโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาใกล้ชิดลดทอนความเสี่ยงอย่ามองเป็นเรื่องน้อยนิดแปดที่ทำงานและแอลกอฮอล์และบุหรี่ค่อยๆลดค่อยๆเลิกถือว่าเป็นเรื่องดีร่างกายก็จะดีการเงินก็ happy เอาไว้ไปช้อปปิ้งใช้จ่ายให้สุขีเก้าโรงอาหารปลอดภัยใส่ใจสุขภาพใส่ใจในเรื่องของความสะอาดตั้งแต่จานชามถ้วยถาดอาหารถูกสุขลักษณะเปี่ยมล้นคุณภาพสิบที่ทำงานปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมบรรยากาศรื่นรมคอยห้อมล้อมที่ทำงานต้องจัดเตรียมไว้ให้พร้อมดูสะอาดงามตาเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ต้องออกมา brief เพราะว่าเราเป็นห่วงเพื่อความรื่นรมขององค์กรส่วนรวมเพื่อให้การทำงานไม่ขึ้นกับการเสี่ยงดวงมีระดับความสุขที่ดีเมื่ออยู่ในภาพรวม
ทำงานใช้ชีวิตอย่างสมดุล ถ้าชีวิตมันวุ่นก็ต้องผ่อนคลาย กินและนอนให้เป็นไม่เว้นออกกำลังกาย สุขภาพจะดีต้องละสิ่ ทำลาย
ชีวิตที่ดีๆมันไม่มีให้ซื้อขายถ้าเราอยากได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองวางแผนให้ดีและมีความชัดเจนชีวิตเป็นของเราต้องมันดูแลตัวเอง
ทำงานใช้ชีวิตอย่างสมดุล ถ้าชีวิตมันวุ่นก็ต้องผ่อนคลาย กินและนอนให้เป็นไม่เว้นออกกำลังกาย สุขภาพจะดีต้องละสิ่งทำลาย
ค่ะ ขอขอบคุณ